เมื่อกี้ซื้อกล่องไปแล้ว10กล่องเดี๋ยวซื้ออีก10กล่องนะครับ โอ้เหลือ30,000เองเหรอ 30,000เฮ้ยขาด 4,000ว่ะ ขาด 4,000ว่ะเอาไงดีวะ หึ ขาด 4,000 ได้กี่กล่อง30กล่อง ขาด 4,000 เติมแป๊บนึง เติมแป๊บนึง ไอ้เหี้ย50 บาทไม่เป็นไรหรอกเนาะ
A few moments later.
มือฟักทองมาโอ้โหแจกอะไรดีไม่รู้ดิ ให้มันมาก่อนเดี๋ยวแจกเนี่ยค่อยว่ากัน มา30กล่องมันเปิดต้องเปิดใน My Room ป่ะ ต้องเปิดใน My Room ด้วยใช่ไหม เว้ยเชียเวอร์จัด เวอร์จัดเลย30กล่องมาทุกคนนะ เรามีตังค์แค่นี้เราก็เปิดแค่นี้นะครับเพราะว่าเราเอาเงิน ที่เรามีเนี่ยไปกดสว่านแล้วนะครับรอมาแจก เดี๋ยวมีแจกสว่านนะอย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นรู้ด้วย เราจะได้ลุ้นกัน มีแจกของเด้อเดี๋ยวเงินเนี่ยผมก็จะ ไปหาตอนนี้เล็งไว้มงเอลไม่ก็ แหวนแมวกับมงเอลเล็งไว้2อย่างเดี๋ยวจะซื้อมาแจกนะครับ ตอนนี้เอา เนี่ยเหลืองๆเนี่ยฟักทองเนี่ยหรือไม่ก็กระเป๋านี่ก็ได้มา เอานะเริ่มนะ โอ้โหดอกแรกแม่งเล่นกูละ กูรู้อนาคตเลย ดอกสอง อุ้ยมึงไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้เลยเหรอ ทำไมไม่ใช่ร้านทองอ่ะ ต้องเป็นร้านสีทองเลย แล้วแม่งมาไม่พักเลย อะไรเนี่ย หมวกอะไรเนี่ยสเปรย์100 crit damage 5อุ้ยของดีซะด้วยไอ้เหี้ยกูได้ของดีว่ะ อันนี้ดีป่ะอันนี้ดีป่ะ ทุกคน ดีไหม แต่ผมว่า status มันดีมากเลยนะ เซต Devil เนี่ย 4-5M กูท้อเลย แพ็กยา <coughs> ร้านค้าอีกแล้ว ยาอีกแล้ว ชิ้นนี้แหละซื้อมา 6.5 โอ้ status มันดีจริง โอ้แม่งเอ้ย กางเกง แต่กางเกงสเปรย์เดฟได้มานา600วันนี้โอ้โหราคาลงเรื่อยๆอีก ขอถุงมือได้ไหม ไหว้เลย ถุงมือถุงมือ โอ้มึงอย่าเอา ครึ่งทางละ เงินแสนดีกู ไปเปิดในเมือง ไอ้เหี้ย มันเปิดข้างนอกได้ใช่ไหม แม่งแย่จัดเลย สภาพของแต่ละอัน มันต้องมาเปิดที่ผีเว้ย นี่มันต้องมาเปิดตรงนี้
Nope.
หน้าผีเนี่ย นี่มันต้องมาเปิดตรงสุสาน ฟักทองขอลูกนี้ขอลูกนี้นะฟักทองนะ ฟักทอง ถุงมือก็ได้ โอ้โหพ่อมึงให้พ่อมึงกดหมดเนี่ย ได้แวมไพร์ คืออะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ได้โอ้โหสองอันสุดท้าย โอ้ โอ้ แพ็กยา9อัน กดได้ยันชาติหน้าครับ กดได้ยันชาติหน้าเลย ท้อว่ะทุกคน แพ็กยาแม่งมารัวมากนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้าง อันนี้มันคือส่วนไหนเครื่องประดับนี่น่าจะเป็นหัวที่10สเปรย์85 มานา500 status ก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่แต่ว่าดีตรงที่มันได้ crit rate เยอะมากๆอันนี้ก็เป็นเครื่องประดับเหมือนกัน มันซ้ำนี่หว่า เนี่ย อันนี้กับอันนี้เป็นส่วนเดียวกัน กางเกงด้วยนะครับได้กางเกง เปลี่ยนแล4ถอดลูกแก้ว3ไอ้ร้านไม่มีประโยชน์อีก6เข็มไร้ประโยชน์อีก5นะครับ เลื่อนนี่กดใช้ได้ยันชาติหน้าเลยนะครับยันเซิร์ฟปิดเลย <laughs> โอ้30กล่อง ไม่รู้นะว่าเกลือหรือว่ากำไรแต่คิดว่าน่าจะเกลือครับ